เนี่ยเมื่อกี้ลอง search หาในอินเทอร์เน็ตอะ
อืม
มีถูกกว่านี้ตั้งหลายร้านแน่
ซื้อที่นี่แหละ ราคาเนี่ยสูงกว่าในอินเทอร์เน็ตนิดหน่อย แถมถูกกว่าห้างด้วย คุ้มแล้ว แช่เต้าหวยนมสดแค่ถ้วยเดียวยังไม่เย็นเลย เสียแล้ว
จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยก็มันพังแล้วอะจะทำยังไง อืม รุ่นไหนดีนะ
ทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะเปิ้ล
ไม่มีตาหรือไงก็ดูโทรศัพท์อยู่อะ
โอ้ยดูว่า อืม
ล้อเล่น ก็เนี่ยตู้เย็นที่บ้านเราเสีย
อืม
ป้าก็เลยจะหาซื้อในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเห็นว่าในอินเทอร์เน็ตอะของมันจะถูก
เฮ้ยโอว่าก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าเราไปดูตามห้างใหญ่ๆดีกว่าไหม
อืม ไม่เอาอะถ้าตามห้างอะราคามันจะแพง ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละดีแล้วเนี่ยกำลังจะหาที่ถูกที่สุด
เฮ้ยเปิ้ล เราซื้อตู้เย็นทั้งทีนะ โอว่าเราดูตามห้างดีกว่า เราจะได้เห็นสภาพสินค้า มีให้เลือกเยอะแยะ เราก็ซื้อกลับมาเลยไง
โอ้ ยุคนี้นะเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีเราก็ต้องช่วยกันประหยัดเข้าใจไหม เนี่ย ว่าจะพยายามหาเอาที่ถูกที่สุดเนี่ยในอินเทอร์เน็ตมันต้องมีสิ
โอ้เปิ้ลอะอะไรก็ของถูกของถูกอ่ะ เฮ้ยเปิ้ล
หึ
โอ้ได้ยินมาว่าแถวบ้านเราอะมีร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ร้านหนึ่งชื่อร้านอะไรนะ เอ วี เอ วี เอ วี Plus นี่นี่นี่โอ้ได้ยินมาว่าร้านนี้นะ บริการหลังการขายเขาดีเยี่ยมเลยนะ แถมราคาถูกกว่าห้างอีกนะ ไปไหม
มันจะดีหรอ
เออลองไปดูดิไปพุ่ง
ไปลองดูก่อนก็ได้
ไปไปไป
งั้นเดี๋ยวขอตัวไปแต่งตัวก่อนนะ
โอ้ไม่ต้องแล้วจ้า แค่นี้ก็สวยสะพรั่งแล้วจ้า ไปไปไปเลยดีกว่าไปไปไปเลยไปเลย
รอแป๊บหนึ่งสวยกว่านี้ก็ได้
ไม่เป็นไรสวยตลอดเวลาสำหรับผมอยู่แล้วไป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 
อะไรอ่ะ
เป็นไงครับลูกค้าหลังจากที่ได้ดูสินค้าของเราแล้วเนี่ยไม่ทราบว่าสนใจเป็นตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
เออเดี๋ยวยังไงขอตัวไปปรึกษากันก่อนนะคะ
อ๋อได้ครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรียกพนักงานได้เลยนะครับผม ครับตามสบายนะครับ
ครับขอบคุณ ครับขอบคุณนะครับ เอ้าเบิ้ลเอาไงเนี่ยเฮ้ยโอ้ว่าซื้อที่นี่ก็ดีนะราคาก็ถูกด้วยพนักงานก็บริการดีดีนะ
มันว่านะ มันต้องมีราคาถูกกว่านี้สิโอเนี่ยเมื่อกี้ลอง search หาในอินเทอร์เน็ตอะ
อืม
มีถูกกว่านี้ตั้งหลายร้านแน่
โหยเปิ้ล ซื้อของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเสี่ยงนะเนี่ยเกิดซื้อมาแล้วเสียซ่อมมันใหม่ ใครรับผิดชอบ ซื้อที่นี่แหละราคาเนี่ยสูงกว่าอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยแถมถูกกว่าห้างด้วยคุ้มแล้ว
นี่โอ ของใหม่ๆเวลาซื้อมามันใช่จะเสียกันง่ายๆถ้าเราได้ของถูกนะมันก็คุ้ม
โอ้ยเปิ้ลเนอะ
เนี่ยดูสิ
อ้าวคุณโอคุณเปิ้ล
เอ้าคุณโป๋สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแล้วนี่คุณโป๋มาทำอะไรครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อผมจะมาซื้อเครื่องซักผ้าค่ะ
อ๋อ
ว่าแต่คุณสองคนมาที่นี่มาซื้อของร้านนี้เหมือนกันเหรอคะ
อ๋อใช่ครับพอดีตู้เย็นมันเสียครับผมก็เลยว่าจะดูตัวใหม่ซะหน่อย อืม
อืมดีนะคะร้านเนี้ยเขาบริการดีราคาก็ถูกกว่าห้างค่ะเนี่ยผมเป็นลูกค้าประจำของที่นี่มานานแล้วนะคะ
อืมเฮ้ย นี่นี่เปิ้ลเห็นไหม ข้างบ้านเขาการันตีมาแล้วว่าที่เนี่ยดีจริง ซื้อที่นี่แหละจบที่นี่เลยเชื่อโอ
แต่เปิ้ลว่ามันต้องมีถูกกว่านี้
โอ้โหอะไรของเปิ้ลเนาะ
เออขอบคุณนะคะคุณโป๋ที่แนะนำแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเราสองคนขอตัวไปปรึกษากันก่อนนะคะ
อืม โอ้
ไปเร็วๆ
ย โอ้ก่อยอ่ะโอ้ก่อยอ่ะ
เออขับไปแป๊บเดียวเองไม่กี่นาทีเองทำเป็นบ่นไปได้
ราวินทาเลย
เห็นไหม เนี่ยในที่สุดเปิ้ลก็ได้ตู้เย็นในราคาที่แสนจะถูกแถมมาส่งอย่างรวดเร็วทันใจมากด้วย
สุดท้าย ซื้อของในเน็ตมาจนได้
เอ้า ก็มันถูกอ่ะ ในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้อะนะโอเราก็ต้องช่วยกันประหยัด
เปิ
อืม้
ลโอเข้าใจนะว่าซื้อของในเน็ตอะมันประหยัดมันถูกอะ แต่ว่าโอว่าซื้อของที่มันมีหน้าร้านมีการรับประกันดีกว่าไหมอะเปิ้ล
โหยขี้บ่นจังเลยอ่ะไม่ต้องพูดมากรีบๆไปช่วยกันเอาของมาแช่เร็วเร็วอุ้ยเสียเวลา
จ้า
เร็วๆสิ
จ้า โอ้ยโดนตลอดเลยเว้ย
เฮ้ยเรียบร้อยเสร็จสักที
เฮ้ยเปิ้ล โอว่าโอก็เสียมาตั้งนานแล้วนะแต่ โอว่ามันไม่ค่อยเย็นเลยนะ
จริงเหรอ
เออเนี่ยเปิ้ลลองจับดูดิเนี่ย โอ้ยอุ่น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 มากเลยอ่ะ
โอ้จริงด้วยอ่ะทำไมไม่เย็นน่ะ
เปิ้ล เปิ้ลให้เขาจูนหรือปรับอะไรบ้างยังครบยังเนี่ย
ปรับแล้วก็เนี่ยเขาก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยหมดแล้วนะแล้วทำไมมันยังไม่เย็นน่ะ
นั่นไง นั่นไง เสียแล้ว แช่เต้าหวยนมสดแค่ถ้วยเดียวยังไม่เย็นเลยเสียแล้ว
เฮ้ยจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยก็มันพังแล้วอ่ะจะทำยังไง
ก็โอบอกเปิ้ลแล้วว่าซื้อของในอินเทอร์เน็ตน่ะมันต้องระวังแล้วทีนี้ทำไงยืนมองหน้ากันทั้งคืนไงใครจะซ่อมให้ โอ้ เฮ้ยเปิ้ล โอว่าลองโทรไปปรึกษาที่ร้าน เอ วี Plus ดูไหม
จะดีหรอ ก็เราไม่ได้ซื้อจากร้านเขาอะเขาจะมาดูให้หรอ
เออนั่นดิ
อืม
เฮ้ยแต่ว่าลองโทรปรึกษาดูก็ดีนะเนี่ยมันเข้าตาจนแล้วเนี่ย
อืม โอโทรแล้วกันนะมันไม่กล้าคุยหรอก
เออเออ
อืม
โชคดีเนี่ย member add ไลน์ไว้
ทำไมมันเสียซื้อมาใหม่ๆอ่ะไม่เย็นแล้วโอ้ย
อ่ะสวัสดีครับ ร้าน เอ วี Plus ป่ะครับ
อืม
อ๋อใช่ครับพอดีผมซื้อตู้เย็นมาตัวหนึ่งครับแล้วพอดีทีนี้มันเสียครับเออแต่ว่าตู้เย็นตัวเนี้ยผมไม่ได้ซื้อที่ร้าน เอ วี Plus นะครับ คุณพอจะเข้ามาดูให้ได้ไหมครับ โหได้เลยครับ ครับครับขอบคุณมากเลยนะครับผมอยู่แถวบางบอนสามเองครับเดี๋ยวผมมาแชร์ location ให้นะครับ ครับครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเขามาดูเหรอ
เฮ้ยเปิ้ลเขามาดูให้ว่า
เฮ้ยดีจังเลยอะ
แหมทีเนี้ยดีขึ้นมาเชียวนะโอ้โห รอดตายแล้วเว้ย
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวอีกประมาณสิบห้านาทีอ่ะผมเชื่อว่าเดี๋ยวตู้เย็นก็กลับมาเย็นเหมือนเดิมครับผม
โหขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับครับผม
ครับ
เออว่าแต่เราไม่ได้ซื้อของจากร้านคุณนะคะแล้วคุณมาบริการให้ถึงบ้านแบบเนี้ยเจ้านายคุณไม่ว่าเหรอคะ
เออนั่นนี่ครับ
อืม
อ๋อไม่ว่าหรอกครับก็ผมอ่ะเป็นเจ้าของร้านเอง
ฮะ
ฮะเจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน
ใช่ครับเวลาที่สินค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ร้านหรือไม่ใช่สินค้าที่ร้านก็ตามนะครับถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเวลามีปัญหาเนี่ยผมเองเนี่ยชอบมาดูสินค้าให้ลูกค้าครับผมนะครับเพราะว่าผมยึดมั่นเรื่องการบริการอะมาก่อนผมถือเป็นสิ่งสำคัญครับ
ดีจังเลยนะคะ
นี่เป็นไงอะเปิ้ลโอบอกแล้วว่าซื้อร้าน เอ วี Plus สินค้าราคาก็ถูกกว่าห้างบริการหลังการขายก็ดีแล้วเนี่ยเจ้าของมาดูเองเลยนะ
ก็ต่อจากนี้เราก็จะเป็นลูกค้าประจำของร้าน
อืม
เอ วี Plus ไง
อืม
ขอบคุณมากครับก็ถ้าสนใจสินค้าตัวไหนก็ยังไงผมเชิญที่ร้านแล้วกันนะครับครับผม
ครับได้เลยครับ
ยังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับครับผมเราไว้พบกันครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ครับผมสวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับครับ
ครับ
ดีจังเลยเนาะโอ
แน่แน่เป็นไงหายขี้งกยัง ความเค็มในร่างกายอะเกลือเกลือเนี่ยมันออกไปหมดยัง
ก็รู้แล้วน่าอืม
เออดีหายแล้วเว้ย ไม่เสียเงินเปล่าเว้ย
เออ โอ มันอยากได้ทีวีตัวใหม่อ่ะ ที่มีอยู่มันเล็กไปอ่ะอยากได้แบบจอใหญ่ๆเลยอ่ะ นะ
อืมตัวใหญ่
อืม
กว้างๆไหนบอกโควิดไงเศรษฐกิจไม่ดีต้องประหยัดไงโอ้โห
ใช่ อ้าว ก็ไปซื้อที่ร้าน เอ วี Plus ไงของเขาถูกกว่าห้างนี่ก็เป็นการช่วยประหยัดนะเนี่ย
โอ้เหตุผลดีมากเลยเนาะ
ใช่ไปเร็วไป
เดี๋ยวดียังไม่คุยกันเลย อะไรวะเปิ้ล
สนับสนุนโดย เอ วี พลัส